ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมาหาซื้อเนื้อกินครับตอนเย็นๆครับมื้อนี้ อยู่กับอาจารย์เน็กอีกแล้วครับ
นี่ก็สิ ไทยแท้บ่เนี่ย
<laughs> ฮะ
ไทยแท้เด้อ
ทายแท้ทายแท้
เรียกว่า
เอา
ครับ
ครับหา อันไหนครับ
ไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิซื้อไปเฮ็ดกินครับ
ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ได้ยังครับอาจารย์ปื้มซื้อยัง
มาซื้อไก่ครับ
ซื้อไก่ งั้นเขียงหมูได้เนี่ย ซื้อหมูครับซื้อหมูเมนูอย่างหมูแรง เมนูอย่างครับอาจารย์เน็ก
อืม
<laughs>
คิดว่าจะกินดีป่ะครับว่า ย่านอ้วน
เอ้ยบ่ได้ครับต้องกินครับเฮาอยู่ร่วมกันเฮาต้องกินข้าว อย่ามาอดอาหารอดหยังบ่ได้เฮาต้องเจริญอาหารไปด้วยกัน
ร้านผักเลย
อันนี้จานจอดครับมือกลองไม้ครับเพิ่งมาถึงกันครับเดินทางกันมาพร้อมแล้ว เดินทางกันมาครบหน้าครบตาแล้วครับมื้อแลงก็เจอกันในไลฟ์สดไอเข็มคือเก่าครับ ซื้อหมูครับซื้อหมูเมนูเด็ดมื้อแลง จานเน็กหาแนวกินแล้วครับ ครับ หาเบิ่งผักในตลาดครับ กล้วยงามแท้ ถ้าจานเน็กรอครับ ไปกันเลยไปกันต่อ จานปื้มหาซื้อแนวประกอบเมนูครับ
มื้อนี้ครับ
ตลาดใหญ่อยู่เด้ครับ ครบเลยครับของหาซื้อครบเลย บ่ได้อึดได้อยากครับอยู่นี่ เข้าถึงง่าย ซื้อผักครับซื้อผัก
ยังอีก
ตามติดชีวิตอาจารย์ปื้ม
โอ้
อยู่ในช่วงการซื้อผักครับ เอามาซื้อให้
ทำไมครับ
ขายเบิดแล้วเนี่ย จานเน็ก มีหยังแซ่บๆกินปะ
ลองบ่
เฮ้ย
บ่ครับ
กุ้งแช่น้ำปลาปะ กุ้งแช่น้ำปลาจานเน็กสนใจแล้วครับอุ้ยเหยียดย้อนแสงครับเนี่ย
ไปแซ่บ ตัดผมเลยนะ
ฮะ จานเน็กอีกแล้วครับ จานเน็กอีกแล้วครับ
นี่มาซื้อกุ้งสดครับ
จานเน็กอดใจไม่ไหวแล้วครับ นะครับกับแก้ม จานเน็กอีกแล้วครับ
ผม
อาจารย์เน็กอยากกินบักเข่งครับ
นี่คือบักเค็งอ่ะ
<laughs> เด้บักเข่ง
พูดจะบักแข้ง
บักเข่งครับบักเข่ง อาจสิทุกคนอาจสิเคยรู้จักตอนเด็กน้อยครับ ผมก็คงจะเจอครับในรอบโดนหลายปี อาจารย์เน็กกินกุ้งแช่ครับ อาจารย์เน็กเอาอะไร เซเลบ
มันรวมกันเลยนะ
บรรยากาศครับบรรยากาศ อาจารย์ปื้มได้หยังน้อย่างโดนแท้พุ่นน่ะ
กุ้งข้าวเหนียว
มาแล้ว
ต้อง ต้อง
ครับมาแล้ว
แยกได้ป่ะครับแยก
อาจารย์เน็กอีกแล้วครับ อาจารย์เน็กครับ พุ่นน่ะกล้อง
เห็นในเกมมือเช้าเนี่ยไหม มาถ่ายรูปเนี่ยใช่ไหม
ถ่ายรูปเลยดิ
ถอดเสื้อแล้วไหม
อาจารย์ปื้มได้ยังนะ ยังนะ นี่ครับเมนูเราคืนนี้ เด็ดแน่นอนครับจานเฉิน request เอง ถ้าจานนี้คือ
พี่เจ้า ผมลองชิมดูกัน ผมเห็นด้วยในคลิปนี้
ตาแซบครับตาแซบ
อยากกินแล้วเนอะลองชิมทุกคนเลย เวียน
เดี๋ยวกับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพามาย่างเล่นตลาดซื่อๆอันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเมนูคืนนี้ยังก่อนอาจารย์ปื้มเมนูยังก่อนนะ
ไป ซื้อหมูไปขัวไก่ครับ
ซื้อหมูไปขัวไก่ครับซ้ำนี่แหละครับฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย